รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ขอเจริญในธรรม ในที่ตั้งท้าวเวสสุวรรณก็ เขาก็จะให้มาปกปักกลางใจกลางของวัด
อื ม
ก็คืออยู่ตรงสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ของ วัดตะพังแน่คือหลวงพ่อโคนโท ตอนนี้ก็ทำไปเพื่อสิ้นเดือนนี้
ครับ
ก็จะ มาติดตั้ง มาประดิษฐานอยู่ที่วัดตะพังสูงประมาณ5 เมตร ตรงนี้ก็ทำการตอกเสาแล้วก็เท
อืม
footing มาเพราะว่า องค์ท่านค่อนข้างที่จะใหญ่
อืม
นะก็เชิญชวนกันในวันที่ 13 ตอนคืน
ครับ
งานของเราก็เริ่มวันที่ 12 13 14 15 มีการหล่อเทียนก็ดี
ครับ
มีการฟังเทศน์ฟังธรรมก็ดี
อืม
แล้วก็มีกองบุญต่างๆมากมายก็เชิญได้ นะใน ท้าวเวสรุ่นปลดหนี้ทวีทรัพย์นะของวัดตะพังเชิญได้นะเจริญพรนะโยมนะ ขอเจริญในธรรม สำหรับชาวปทุมธานีทุกคน ก็เนื่องด้วยในเข้าพรรษานี้
ครับ
ทางวัดตะพังของเราก็จะมีการ หล่อเทียนจำนำพรรษา
ครับ
และก็ เปิดเนตรท้าวเวสสุวรรณรุ่นปลดหนี้ทวีทรัพย์
ครับ
ซึ่งทางวัดได้หล่อไว้เมื่อตอนสงกรานต์ ก็ขอเชิญชวนท่านพุทธศาสนิกชนทั้งหลายที่อยู่ใกล้ก็ดีอยู่ไกลก็ดี ที่ได้ข่าวสารจากการหนึ่งการใดๆก็ ในงานกำหนดงานของวัดตะพังก็ในวันที่ 12 กรกฎาคม พุทธศักราช 2565 ก็จะมีการทำบุญใส่บาตรและก็การหล่อเทียนจำนำพรรษา
ครับ ครับ
และก็ในวันอาสาฬหบูชาซึ่งว่าตรงกับวันที่ 13 ก็จะมีการทำบุญใส่บาตรและก็ช่วงภาคกลางวันก็จะมีการถวายพระป่าครอบครัวซึ่งทางวัดตะพังของเราทำเป็นประเพณี เป็นการ รวม ความสามัคคี ต่อหมู่คณะทั้งชาววัดตะพังเองก็ตาม ทั้งสถาบันครอบครัวเองก็ตาม
ครับ
ก็จึงตั้งเป็นพระป่าครอบครัวขึ้นมา แล้วช่วงกลางคืนช่วงประมาณ 6 โมง ในวันที่ 13 ก็จะมีพิธีการเปิด เบิกเนตรท้าวเวสสุวรรณโนรุ่นปลดหนี้ทวีทรัพย์
ครับ
ซึ่งใครอยากจะ มีโชคมีลาภมีอำนาจมีบารมีก็ขอเชิญได้ในวันนั้นวันที่ 13 แล้วก็จะมีประเพณีคือการเวียนเทียนระลึกถึงคุณของพระพุทธเจ้าคุณของพระธรรมเจ้าคุณของพระสังฆเจ้า
ครับ
แล้วก็จะมีการหล่อเทียนจำนำพรรษาเป็นต้นไป ส่วนในวันที่ 14 คือวันเข้าพรรษา
ครับ
คือการพักฝนของพระภิกษุ
อืม
ก็ตอนเช้าก็จะมีการทำบุญใส่บาตรฟังเทศน์ฟังธรรม แล้วก็ มีการ ถวายต้นเทียนจำนำพรรษาที่เราร้อยบรรจง เพื่อที่จะหล่อแท่งเทียนแท่งนี้ไว้ในอารามนามวัตพังนี้ ส่วนมหรสพก็จะมีลิเก ทั้งลิเก วาวกังวานเองก็ตามทั้งทองหยอดลูกอยุธยาก็ตามทั้งเทพบุตรสุทธิรักษ์เองก็ตามก็จะเรียงกันตั้งแต่วันที่ 12 13 14 แล้วก็ชมภาพยนตร์ของอเนกมงคลฟิล์ม
ครับ
เพราะว่าตอนนี้สถานการณ์โควิดในปัจจุบันนี้ก็ค่อนข้างที่จะเบาบางลง
ครับ
และก็พวกเรา ค่อนข้างที่จะลำบากเงินทองก็หายาก ก็เลยอยากจะให้เราสะสมในบุญ กุศลที่จะพึงมีพึงได้ทำแค่พอกำลังเราที่จะ รู้สึกทำและรู้สึกสบายใจ นะก็ขอเชิญชวน ชาวปทุมทั้งหมด และก็ญาติโยม ทั่วสารทิศที่มีศรัทธาต่อวัดตะพังก็ตามก็ขอเชิญมาร่วมกันและก็ขอให้ท่าน จงอย่าประมาท ในชีวิตของท่านเอง และก็เรื่องเงินทองก็ขอให้ใช้จ่ายกันอย่างประหยัด เพราะว่าข้าวมันจะยากหมากมันจะแพงมากขึ้นก็ฝากไว้ ขอให้ท่านในท่านที่ท่านก้าวย่างไปในทิศต่างๆก็ดีจตุรทิศก็ดีทิศทั้ง8ก็ดี ก็ขอให้ท่านมีแต่ความสุขความเจริญสิ่งใดที่เป็นไปด้วยชอบประกอบไปด้วยธรรมแล้วไซ ขอให้สิ่งนั้นจงพลันสำเร็จ จงพลันสำเร็จ มีโชคมีลาภในทุกที่ทุกสถานเทินเจริญพร